สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆนะๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเคยๆนะครับกับช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาหมายคลองครับ เหมือนเดิม ช่วงนี้น้ำดีอากาศดีน้ำไหลนะครับตามหาปลาใหญ่ ปลาเป้าหมายก็เหมือนเดิมนะครับ กระดำยี่สิบหก วันนี้จะตกในระยะ สามจุดหก นะครับเป็นคันแปดเฮดนะครับ อาวุธหนักหน่อย ไปเจอของใหญ่ครับเป็นไม้ตายตะขอเดียว จะมีปลาเข้ากินไหมจะเป็นยังไงหรือจะเงียบกิ๊บนะครับ ติดตามชมกันครับ ตัวสวยครับนะปลาตะเพียนสวยๆเลย นี่ครับสวยๆเลย ตะเพียนแต้มแรกครับแต้มแรก โอ้ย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  มาผสมพันธุ์ โอ้ยโอ้ยยางหยด โดนครับนะโดนครับถอนครับแต้มสองมาแล้วครับมาแล้วครับโดนปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรไปแล้ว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  โอ้ยไม่น่าปล่อยปล่อยทุกคน แรงครับแรงครับปลาอะไร โอ้ย ไอ้ผมไอ้ผม ไอ้ผมอีกแล้ว ลืมไปครับว่าแปดเฮดครับ <laughs> มืออ่อนเลยครับขาดบ่อย โอ้ยไอ้ผมมาแล้วไอ้ผมมาครับนะ อืม โอ้ยจะไปรุดรุดไอ้ผมมาครับไอ้ผมไอ้ผม ตัวเกาะดีอยู่ครับตัวไม่ใหญ่มากครับสี่ห้าขีดได้ ไม่เกินครึ่งโลครับตัวนี้ ลืมไปครับว่าแปดเทสครับนะ ทิ้งคันเลย นี่ครับไอ้ผมครับไอ้ผม เป็นปลารับแขกกันแล้วครับหมายนี้ครับไอ้ผม สายนี้เยอะครับสายครึ่งโล นี่ครับครึ่งโลที่สวยเลยเยอะจัด ยกแล้วครับนะโอ้โหสวยเลยหนึบๆปลาใหญ่ด้วยมั้งเนี่ยโอ้โหเสียดาย โอ้โหเสียดายเลยตรงนี้ วัดหนึบๆเนี่ยโอ้โห โดนครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้ของใหญ่ของใหญ่วิ่งอย่างเดียวครับปลาอะไรไอ้ผมอีกแล้ว ดูมันวิ่งโอ้โห โอ้ยถ้าไม่ใช่แปดเฮดนี่เอาไปอยู่ครับนะ โอ้ย โอ้ถ้าไม่ใช่แปดเฮดนี่เอาไปอยู่ขนาดโตขนาดนี้ครับโอ้โหวิ่งขนาดนั้นเลยครับ นี่ครับ วิ่งลอยกลางอากาศเลยโอ้โหสุดยอด เอามีแต่ไอ้ผม ผมกับผมแล้วครับ โอ้แรงจริงครับตัวไม่ใหญ่ครับไอ้ผมแต่แรงโอ้โหวิ่งเสดวเลยครับพวดเลยโอ้โห วิ่งกดไปเลยไม่โดนครับโอ้โห วันนี้ซัดแปดเฮดเลยครับเจอกันเลยครับของใหญ่มาเลย ของใหญ่ก็ไม่กลัวครับ มีภัยขึ้นครับมีภัยขึ้น ไปไหมไปไหม ปลาใหญ่หรือเปล่าหรือว่าปลาหมอจะตะกลับใหญ่ ปืด ลงครับลงครับ โดนครับนาของใหญ่อีกแล้วปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร โอ้โหไซส์สวยครับ โอ้โหเมามันครับแบบนี้ มันแล้วมาแล้วโอ้โห เยี่ยมเลยครับนะแบบนี้โอ้โห สวยๆเลยครับ นี่ครับ เจอแปดเฮดวันนี้งัดอย่างเดียว งัดอย่างเดียวครับนี่ครับ กระมังไซส์สวยสวยๆเลย เต็มปากครับ อือหือ งัดขึ้นมาดีกว่าเอาไป โดนครับนะผมงัดขึ้นมาครับงัดขึ้นมาวัดครับโอ้โหนั่นกะแล้ว งัดขึ้นมามันก็เลยถอน <laughs> กระแหครับกระแหใหญ่ ไอ้สวยครับนะ นี่ครับ งัดกดงัดขึ้นมาครับ ทุ่นจมไปขาเห็นแดงๆงัดขึ้นมาพองัดขึ้นมามันก็ตอกไปใหม่ครับ ถอนพวดเลยโดน พอตอกไปก็ถอนอีกทีก็ถอนกลับนะกระแห กินลีลาจัดครับปลาตัวนี้ กดสุดตึงๆแล้วก็ถอนนะครับ โดนครับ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 ปลาอะไร นี่ครับกระแหใหญ่ลักษณะเดียวกันเลย ใช่แล้ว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 เพียนหางแดงตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โหสายใหญ่ครับนะกดกดกดแล้วดึงขึ้นนะครับ นี่ครับ สายสวยเลย มันกดลงไปนะครับงัดขึ้นมาครับพองัดขึ้นมามันกดลงอีกครับ พอทีที่สามมันถอนครับตอนนี้โอเคเลยครับ สวยงาม ตัวใหญ่ครับเพียนหางแดง หรือกระแหนะครับนี่ จังใหญ่ ถอนแล้ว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 โดนครับแบบนี้ของใหญ่อีกแล้วปลาอะไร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 ยังไม่เห็นตัวปลาอะไรปลาอะไรใสสวยครับ ใสสวยใสสวยใสสวยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดิ้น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  ไอ้ผมใหญ่ครับไอ้ผมใหญ่ ใสสวยใสสวย โอ้ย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 แปดเฮดครับไม่ต้องกลัวครับ เอาอยู่ครับ โอ้ยได้เลยได้เลยเอาอยู่เอาอยู่ เอาเอา เอาเอาเอาไม่ยอมครับนะโอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับครึ่งโลขึ้นนะตัวนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ยอม ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอม แรงจริงๆเขาแรงจริงๆแปดเฮดยังไม่อยากจะเอาอยู่งัดเลยครับงัดมันส่งเข้ามาเลย นี่นะ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ครับนะ ถือว่าเป็นไอ้ผมใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้มีครึ่งโลครับครึ่งโล เต็มเต็มเลยนี่ครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับครึ่งโลถึงครับ ยังใหญ่เลยครึ่งโลได้ โอเค จะจะครับเต็มปากเต็มปากเต็มปากโอ้ยโอ้ย นี่ครับนี่ครับ ใสสวยเลยไอ้ผมใหญ่ กดลงไม่ค่อยโดนครับถ้าถอนโดนนะ นี่ครับถอนนะครับไม่ตายเป็นนี้นะโดนมันถอนเลยครับมันลงไปปลาแล้วจะโอ้กำมังครับกำมัง โอ้โหกำมังมาแล้วครับนะ นี่ครับกำมังครับกำมัง สายสวยอยู่ โอเคเลย ถอนโดนครับถอนโดนทุกเม็ดครับ โดนครับนะโอ้โหโชว์ปลาอะไรปลาอะไรโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหมาครับโอ้โหตัวนี้ปลากระบอกแปลกๆครับโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้อือโอ้ นี่ครับแปดเฮด สร้อยนกเขาครับนะ คล้ายๆสร้อยนกเขาแต่ไม่ใช่ครับยาวๆเหมือนปลากระบอกครับนี่ นี่ครับเหมือนกระบอกครับไซส์สวยครับ ไซส์ใหญ่เลย น้ำเริ่มไหลมีปลาแปลกๆเข้ามาเยอะครับวันนี้ หลังจากหายไปนาน โดนเยอะครับนะของใหญ่แล้วปลาอะไรถอนสวยๆเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสังขวาสก็มาครับนะสังขวาสใหญ่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหถอนเลยครับโอ้โหสังขวาสใหญ่ครับ นี่ฮะ นี่ครับสังขวาสใหญ่เลย นี่ครับ มาเกือบทุกปลาเลยครับน้ำไหลครับนะนี่ครับสังขวาสครับ ไหลใหญ่เลย สวยงามเลยสังขวาสก็มาครับ แจมแจมแจม รอบนี้สุดไหมไม่สุดรออีกรออีก ยังไม่ถึงตัวทุ่นไม่โผล่ครับ เหลือข้อสุดท้ายครับโอ้โห ไปแล้วปลาใหญ่แน่นอนเลยกินแบบนี้ปลาใหญ่พาเดินครับพาเดินครับปลาใหญ่เปล่าอยู่ครับนะปลาใหญ่เปล่าปลาใหญ่เปล่า โอ้โหกำมังใหญ่ ผมก็นึกว่าปลาใหญ่พาเดินเลยครับโอ้โหถอนสองสามทีครับไม่ได้วัดครับพาเดิน นี่ครับโอ้โหกำมังใหญ่ๆเลย โอ้โหสวยๆ วันนี้มีปวดแขนแน่ครับนะถ้ากินแบบนี้ มีลุ้นครับมีลุ้น โอ้โหต่อไปนี้ไม่ใช่แล้ว หมดเลย ลงแล้วครับใช่เปล่าใช่เปล่าโอ้โหตะดึงครับนึกว่าไม่ใช่โอ้ไซส์สวยครับนะ โอ้โหแล้วก็โอ้ยหลุดครับหมอใหญ่โอ้โห โอ้โหฝ่ามือเลยครับป้าหมอนะโอ้โหเสียดายเลย หมอจะกลับครับไซส์ฝ่ามือเลยห้านิ้ว โดนแล้วอุ้ยหลุดอีกแล้วโอ้โหสองตัวซ้อนเลย โอ้โหไซส์สวยด้วยอ่ะ ถอนโอ้โหสวยมากไม่โดนอีก โอ้โหถอนเหมือนปลาใหญ่นะ โดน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  โอ้ย แหยงครับนะขยงไหมครับ มาเกือบครบสายพันธุ์แล้วครับน้ำไหลมาแล้วครับปลา โดนครับนะปลาอะไรมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมาเลยมาเลยแรงด้ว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 ยโอ้โหแรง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  ผมแน่เลยอย่างนี้ น่าจะเป็นไอ้ผมไอ้ผม โอ้ยตัวเล็กแรงจริงๆ มาตอนเย็นครับมาตอนเย็น สวยงามไอ้ผม โดนครับนะโดนครับปลา โอ้ดูครับนะดูตัวแหยง ยอดเลยอ่ะโอ้โห อืม นี่ครับโอ้โห สักสิบตัวครับผัดเผ็ด โอ้โหได้สักสิบตัวเลยแจ๋วเลย ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกสวายครับนะ อือหือ ใช่ไหมเอ่ยใช่ นี่ครับ โอ้มาครบเลยครับดูลูกสวายครับนะนี่ นี่ฮะ ลูกสวายเลย ใช่ครับใช่ครับ โอ้โหลูกสวายก็มาครับนี่ครับ ของแท้เลย นี่ฮะดูหัวครับของแท้ครับ ลูกสวาย เต็มปากครับเลือดโชค <laughs> กินรัวๆครับขยงมาแล้วขยงขยง โอ้ว่าจะกลับกลับไม่ลงเลยฮะนั่งต่ออีกหน่อย ผมใหญ่ก็ผมใหญ่ ถล่มวังไอ้ผม ถล่มวังไอ้ผมครับนะ เนี่ยเหมือนเดิมโอ้ตัวใหญ่ๆงั้นเลยผมโอ้ย เหยื่อตัวเดิมนะครับนะ ตัวเด็ดสายคลองครับ มาดูปลารวมทั้งหมดวันนี้นะครับนะนะครึ่งวันครับปลารวมวันนี้หนักๆเลยครับ โอ้โห พอได้ครับนะ หมดเวลาแล้วครับนะนะ มาถึงตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วครับ โอ้ปลากินดีครับวันนี้ วัดไม่โดนนี่ผมมานับนับอยู่เป็นร้อยครับ ปลากินดีใช้ได้เลย น้ำดีอากาศดีก็กินดีนะครับกาดำขึ้นบ่อยมากครับขึ้นเห็นตัวเห็นตัวเลยแต่ไม่ยอมกินเบ็ดนะครับ ผมก็ลุ้นตัวเก่งครับเวลาขึ้นแต่ละทีครับนึกว่าจะลงไปกินสักทีนะครับ แต่ก็ยังไม่กินแค่ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะฮะกาดำไม่เจอนะครับยังไม่กิน มาถึงตอนนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ตามหากันต่อไปครับกาดำยี่สก สวัสดีครับ